อ่าลูกๆนั่งดีๆนะคะ
วันนี้ฉันและเพื่อนๆ พากันมาที่บ้านของแชมป์ ซึ่งอยู่บ้านท่ากาน ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ คุณครูให้พวกเรามาศึกษาเกี่ยวกับหมู่บ้านที่เราสนใจในอำเภอสันป่าตอง ซึ่งพวกเราได้เลือกหมู่บ้านของแชมป์ในการศึกษาข้อมูลครั้งนี้ เวียงท่ากานเป็นเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่งในสมัยหริภุญชัย เชื่อว่าเมืองนี้จะเริ่มสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สมัยพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์ผู้ครองแคว้นหริภุญชัยสืบต่อมา จนถึงสมัยพระยาเมงราย ช่วงก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่ โบราณสถานที่สำคัญอยู่บริเวณกลางเมือง ในเขตโรงเรียนวัดท่ากานและวัดต้นกอก
อันนี้แม่อุ้ยของเปิ้ล
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
จ้าอยู่ดีมีสุขเด้อมาเลยนั่งกินขนมด้วยกันนี่
อุ้ย อันนี้ขนมเกลือ
อันนี้คือ ขนมเกลือฮู้จักก่อเคยกินก่อ
เคยกิน
เออ
เกย
อันนี้
ข้าวสาลี ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
เคยกินเนาะ อันนี้
ขนม
ขนมเกลือเหมือนกัน ขนมเกลือ ขนมเกลือ นี่เป็นของกินขนมบ้านเฮาเนาะที่เปิ่นห่อเอาซ้อนซ้อนกันไว้ แล้วก็เอากิน ใส่ถั่ว เอาอันนี้ดีกว่า
มาทางเพชรเลยมาหาคุณลุงเลย อันนี้คือคุณลุงเนอะ
สวัสดีครับลูกหลานทุกทุกคน ลุงยินดีต้อนรับ มาแอวเวียงต้ากาน เดี๋ยวลุงจะเล่าเรื่องเวียงต้ากาน ชื่อบ้านนามเมืองที่นี่ คือลูกหลานได้ฟังเนอะ มาเรามานั่งที่ ที่หาน ลุงศักดิ์จะเล่าเรื่องเวียงต้ากาน หรือเมืองโบราณนะโบราณสถานเวียงต้ากานนะซึ่ง ลูกหลานได้พอไปข้างหน้าจะหันเจดีย์ นะกู้เมืองและก็พระพุทธรูปสมัยทวารวดี ตรงนี้เปิ้นฮ้อว่ากลางเวียงนะลูกเนอะกลางเวียงต้ากาน แล้วเวียงต้ากานนะตามตำนานเปิ้นบอกว่าชื่อบ้านนาเมืองนั้น ในพงศาวดารของเอ่อเปิ้นฮ้องว่าพุทธศาสนา เปิ้นบอกว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จเมืองนี้ลูก มีชื่อว่า เมืองตระการ เวียงตระการ ในสมัยพุทธกาลที่หนังสือพระเจ้าเลียบโลกเปิ้นบันทึกไว้ ต่อมาในยุคของ แคว้นหริภุญชัย หรือเมืองหริภุญชัยเมื่อ พันสามร้อย ปี ครั้งหนึ่งพระเจ้าอาทิตยราช เปิ้นได้ขุดปะนะปอดบทว่า พระธาตุนะพระบรมธาตุที่บรรจุกระดูกพระพุทธเจ้า เปิ้นก็เลยนำพระบรมธาตุนั้นนะได้สร้างเจดีย์ปัจจุบันเพิ่งว่าเจดีย์หริภุญชัย นะก่อสร้างเอาพระธาตุเอาไว้ข้างใน ตอนก่อสร้างนะลูก มี เปิ้นบอกว่ากาเผือกหรือมีเหยี่ยวเผือกนะเนาะตัวใหญ่ๆบินผ่านพระพักตร์เปิ้น พระองค์ทรงเกลี้ยวละโขดเนาะก็คือทหารนะไล่ล่ากาเผือก กาเผือกตัวนั้นก็บินจากนครหริภุญชัยบิน มามาวนเวียนอยู่เนี่ยเหนือเวียง เวียงตระการแห่งเนี้ย เจ้าเมืองที่นี่เปิ้นหันว่าโอ้กาเผือกตัวใหญ่นะจะลงมาในเมืองเปิ้นก็กลัวว่าจะเป็นการละกินีเปิ้นก็ไล่กา ลักษณะไล่กาก็คือขว้างพ่องตะพ่องบ่ฮือลงกลางเมืองเนาะคำว่าตะตะกาตะกาตระการเกเลยเพี้ยนเป็นชื่อว่า บ้านตะกาเนาะหรือเวียงตะกา นั่นแหละมีสองชื่อเนาะเออเวียงตระการสมัยหริภุญชัยและเวียงตะกา ต่อมาครับในยุค ใหม่เนี่ยคำว่าตะกาแบบเป็นภาษาเขียนเป็นภาษาอู้เพิ่นก็เพี้ยนมาเป็นท่าการ
เวียงท่ากานปรากฏชื่อในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ว่า เวียงพันนาทการ อาจจะเป็นเมืองที่มีความสำคัญเมืองหนึ่ง เนื่องจากพญามังรายโปรดให้นำต้นโพธิ์ที่นำมาจากลังกาทวีปหนึ่งต้นจากจำนวนสี่ต้นมาปลูกที่เมืองเวียงพันนาทการ เวียงท่ากานเป็นเมืองที่มีเจ้าเมืองปกครองภายใต้การปกครองของเจ้าเมืองเชียงใหม่ เป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหาร เพราะเป็นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ ชื่อของเวียงท่ากานปรากฏในเอกสารโบราณเกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่ในสมัยพระเจ้าติโลกนาถกล่าวว่าพระองค์ได้เสด็จยกทัพไปตีเมืองเงี้ยวและได้นำเชลยเงี้ยวไปอยู่ที่เวียงท่ากาน เวียงท่ากานมีลักษณะเป็นเมืองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความกว้างของคูน้ำประมาณ แปด เมตร โบราณสถานภายในเวียงท่ากานที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง วัดกลางเวียง สอง วัดอุโบสถ สาม วัดต้นโพ สี่ วัดหัวขวง ห้า วัดพระเจ้ากำ หก วัดต้นกอก เจ็ด วัดหนองลม แปด วัดน้อย เก้า วัดป่าเป้า สิบ วัดป่าไผ่รวก สิบเอ็ด วัดกู่ไม้แดง
ข้อมูลเวียงท่าการเนาะทฤษฎีและก็ในด้าน ครับต่างๆแล้วตอนนี้ลงจะปาไปแอวรอบเมืองรอบเวียงท่าการเนาะปาหาไปรถรางเลยลูกมีน้ำล้อมรอบหลากหลายครับคนก็คงจะสงสัยถามว่าเพิ่นเอาน้ำมาจากไหนเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังเนาะ จะในเมืองนี้มีประตูเข้าเมืองห้าประตูหนึ่งประตูผ่านไปละเนาะเป็นคุ้มเป็นคุ้มปัจจุบันก็จะแต่งคุ้มกันซุ้มคนยองต่างๆอ่าและก็ข้ามสะพานมาหันก็น้ำน่ะความกว้างนะฮะประมาณสิบเมตรยาวเหยียดนะฮะตั้งแต่ครับตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างหลังนะฮะครับเปิ้นฮ้องว่าโบราณสถานวัดอุโบสถวัดอุโบสถ หริภุญชัยและเวียงท่ากานก็หนีโรคร้ายนะครับอพยพไปอยู่เมืองสุธรรมนคร พอโรคร้ายหายขาดก็ปีกมาสู่เวียงท่ากานและ ภัยธรรมชาตินะภัยธรรมชาติคือ ครับพายุแผ่นดินไหวเนาะสิ่งต่างๆน้ำท่วมก็เกิดทำให้เจดีย์เอียงทรุดเอียง สองเกิดจากต้นไม้ใหญ่ๆลากฐานชัยเข้า
เวียงท่ากานเป็นกลุ่มโบราณสถานและคูเมืองแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองลำพูนและตัวเมืองเชียงใหม่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ราว สิบห้า และ สามสิบ กิโลเมตร ตามลำดับ สร้างเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ในสมัยพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย ปรากฏในหลักฐานในเอกสารทางประวัติศาสตร์ครั้งแรกในชื่อว่าบ้านตะกา สร้างขึ้นเพื่อเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรหริภุญชัย ต่อมาได้ขึ้นตรงต่อพญามังราย แห่งอาณาจักรล้านนา มีฐานะเป็นเมืองเสบียงสะสมกำลังพลและอาหาร และหลังจากที่พม่าเข้ายึดครองเมืองเชียงใหม่ เวียงท่ากานก็อยู่ในอำนาจของพม่า หลังจากนั้นชุมชนแห่งนี้ได้ร้างไปในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ซึ่งในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า พระเจ้ากาวิละได้นำชาวไทยยองเข้ามาตั้งถิ่นฐานและอาศัยอยู่ในบริเวณเวียงท่ากานจนถึงปัจจุบัน โบราณสถานในพื้นที่เวียงท่ากานหลายแห่งมีองค์ประกอบแผนผังของวัดโบราณครบถ้วนสมบูรณ์ สังเกตได้จากขอบเขตกำแพงวัดที่ยังชัดเจนและครบสมบูรณ์ รูปแบบแผนผังของวัดจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน มีองค์ประกอบหลักของวัดคือ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีเจดีย์เป็นประธาน มีวิหารหลวงอยู่ด้านหน้า มีการแบ่งส่วนที่เป็นเขตพุทธาวาสและสังฆาวาส บริเวณวัดจะมีกำแพงวัดล้อมรอบ มีโขงประตูทางเข้า สิ่งก่อสร้างสำคัญในสมัยล้านนานี้ คือ เจดีย์ สามารถแบ่งรูปแบบเจดีย์ของเวียงท่ากานได้เป็นสี่กลุ่ม ได้แก่ เจดีย์ทรงปราสาทยอด พบไม่เต็มองค์ ถูกก่อครอบทับ เช่น เจดีย์วัดกู่ไม้แดง เจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา เชื่อว่าต้นแบบที่สำคัญของเจดีย์กลุ่มนี้ คือ พระธาตุหริภุญชัย เจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา ที่มีอิทธิพลศิลปะสุโขทัย มีชุดรองรับองค์ระฆังเป็นบัวถลาในผังกลม เจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาระยะหลัง มีชุดรองรับองค์ระฆังเป็นบัวถลาในผังหลายเหลี่ยม เช่นเดียวกับพระธาตุดอยสุเทพ รูปแบบเจดีย์เท่าที่เหลือหลักฐาน ส่วนใหญ่เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาระยะหลังในกลุ่มที่สามและสี่เท่านั้น จากการศึกษารูปแบบเจดีย์ที่พบในเวียงท่ากาน พบว่าเจดีย์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด คือ เจดีย์ทรงระฆังที่มีส่วนรองรับองค์ระฆังเป็นบัวถลา
นะครับส่วนบ้านไทยเขิน ตรงรังเก้าปัจเจ
อ๋อปิกบาลากะ โมนกอ ม่วนครับ มาเลยทีนี้ก็มาพักเลยมาทำอาหารเลย นี่
อันนี้ยายใส่พริกเนาะใส่พริกแล้วก็ยายใส่หอมขาวนี่ใส่หอมแดง ใส่ขมิ้น ใส่ดีปี แล้วก็ใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่หัวข่า อันนี้ฮะ อันนี้อันนี้กะปิอันนี้ถั่วเน่า อันนี้เครื่องเทศแล้วก็ใส่ผงกะหรี่โตยเนาะ อืมแล้วเขาเขาตำแล้วเขาก็เอามาคั่วเนาะ
อันนี้คือพริก
เดี๋ยวยาย เอออันนี้อันนี้พริกนะพริกที่ตำแล้วนะเดี๋ยวยายเอาไปคั่วกันเนาะ
พริกที่ตำแล้ว
เดี๋ยวด้านก่อนด้านนี้ก็ระวัง
ในอดีตมีการใช้เนื้อสุนัขมาทำเป็นอาหาร แต่ปัจจุบันไม่เป็นที่นิยมและได้นำเนื้อไก่มาใช้แทนเนื้อสุนัข แกงเหมือนมีวิธีการแกงเช่นเดียวกับแกงเนื้อสัตว์อื่นๆ รวมกับส่วนผสมอื่นๆ คือ ข่าอ่อนซอย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีก รากผักชี ผักชีฝรั่งหั่นหยาบ ผักชีซอย ต้นหอมซอย ใบยี่หร่า ซึ่งล้านนาเรียก ใบจัน น้ำมันสำหรับผัดเครื่องแกง โดยใช้พริกแห้ง พริกขี้หนูแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ซอย ข่าซอย ขมิ้น เกลือ กะปิหยาบ โขลกเครื่องแกงรวมกันให้ละเอียด หั่นเนื้อขนาดชิ้นพอคำ ใส่ผงกะหรี่ผัดเครื่องแกงกับน้ำมันจนมีกลิ่นหอม ใส่เนื้อและเครื่องในลงผัด ใส่ข่า ตะไคร้ รากผักชี ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำ เคี่ยวต่อจนเนื้อนุ่ม ปิดไฟ โรยใบมะกรูด ผักชีต้นหอมและผักชีฝรั่ง ใบยี่หร่า ใบโกสน ใบเล็บครุฑ ใบไม้ที่อยู่ตามริมรั้วที่กินได้
หมู
สามารถนำมาใส่ได้หมด
หา ผักสดอ้าว เออก็นั่นขึ้นมาขึ้นมาบนเวะ อ้าวยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ยืนดู อันนี้เป็นบนบ้านของหิ้งพระเนี่ย หลังคาก็จะเป็นนี่เป็นห้องว่ากระเบื้องดินขอ ดินขอดินที่มันเป็นขอขอเนี่ย สมัยนี้มีก็ มีแล้ว มีแล้ว เนี่ย ทุกวันนี้เปิ้นเปิ้นปูชาพระนี่ ยังมีทีวีให้ดูอยู่นะ ยังมีทีวีให้ดูเนาะ เราจะลองนั่งอย่างเปิ้นดูได้ปะลองนั่งดูเหรอ ลองนั่งดู นั่งกับพื้นอ่ะ เนาะบ้านสมัยเก่าเนี่ยมันก็จะมีเอียะ มีเตินเนาะเปิ้นฮ้องว่าเติน แล้วก็นั่งดูทีวี จะเย็นกว่าเนาะบ้านเฮาต้องใจ แอร์แต่นี่บ่ต้องใจธรรมชาติหมดเลย อืม อย่าแยกกิน อย่างได้ตั้งนอกปุ่นอืม อืม
แม่อุ๊ยครับ แล้วนอกจากแกงที่เฮากินไปแล้ว ยังมีวัฒนธรรมอย่างอื่นอยู่ก่อครับ
มีครับ เอ่อวัฒนธรรมของบ้านเฮานี่มีหลายอย่างเนาะเริ่มตั้งแต่การเล่นดนตรี มีดนตรีลูกเวียงการเนาะแล้วก็มีคณะก้องกองมองเซิง แล้วก็มีฟ้อน ฟ้อนนี่ก็เอามาประกอบกับกองมองเซิงโดยใช้ท่าฟ้อนยองฟ้อนยองเวียงท่าการผสานกับมองเซิงนะตั้งชื่อใหม่แล้วก็ใส่ท่าใหม่แม่บ้านบ้านเฮานี่ได้ทุกคน ได้ทำเหมือนทุกคนเนาะ ทำท่าประกอบกับกองมองเซิงหมดทุกคน
แล้วแม่ญิงแต่งตั๋วอย่างใดเจ้า
อ่าแม่ยิงก็ประมาณนี้ประมาณที่แม่อุ้ยใส่นี่เนาะ อ่ามีผ้าโพกผมแต่มันมีสบาย ตัวเพราะว่ายองนี่มันเป็นสบายพาดเนาะพาดพาดไป แล้วก็แบบได้เหมือนกับฟ้อนเล็บก็เหมือนมันมีผ้าสบายพาดไปทางหลังแล้วก็มีปิ่นปักผมมีสร้อยคอมีสายสายห้อยข้าง อ่ากับอัน ผ้าถุงนะผ้าถุงก็จะเป็นลายประมาณนี้ แต่งตัวประมาณนี้ผ้าถุงของแม่บ้านจะเป็นลายนี้หมดเลยเพื่อนน้องว่าลายสิ้นเขิน ลายสิ้นเขินสิ้นหรือ หมู่นี้แม่บ้านจะมีทุกบ้าน เป็นลายแบบเดียวกันหมด อ่าเสื้อนี่ก็จะมีหลายสี เอาสีสวยๆทีเดียวถ้าเอาไปหาดพ้นเขาก็จะได้ใส่สีสวยๆสีชมพูสีบานเย็นผู้ชายก็จะเป็นเสื้อแบบคอจีน คอจีนผ่าหน้า อ่าใส่กับกางเกงพื้นเมือง ที่เปิ้นฮ้องว่าอ่าเตี่ยวโย้งเตี่ยวอ่าผ้ามัดแอวเนี่ย ก็จะเป็นแบบนั้น
ลูกๆ เดี๋ยวป้อจะปิ๊กไปส่งเนอะจะปาไปส่งบ้านเนาะไปไปกัน
วันนี้ฉันได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน ฉันตื่นตาตื่นใจกับภาพอดีตที่ฉายชัดขึ้นมา เวียงท่ากานเป็นชุมชนที่รักษาเอกลักษณ์ วัฒนธรรมประเพณี ผู้คนรักท้องถิ่น และอนุรักษ์วัฒนธรรมของตนเองอย่างมั่นคง ฉันจะต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอน